สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูไม้มงคลนะคะ ที่ออกดอกทีไรเนี่ยดาวโชคดีทุกทีค่ะดาวจะคอยลุ้นนะคะ เวลาเขาแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยว่าจะเป็นหน่อก้านหรือว่าหน่อดอกนะคะลุ้นตลอดเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะที่เขาออกดอกเนี่ยค่ะนี่จะเห็นว่าดอกเขาเป็นลักษณะอันนี้คือบานแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะดาวก็ความเชื่อนะคะของดาวก็คือเวลาเขาออกดอกทุกครั้งดาวจะโชคดีทุกครั้งเลยค่ะ ไม่ไม่เรื่องงานก็เรื่องโชคลาภนะคะ ก็คือจะโชคดีจริงๆ ก็คือเวลาออกดอกนะคะดาวก็จะเนี่ยค่ะ หาด้ายแดงนะคะ ที่เห็นอาจจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่หาได้แบบไหนเอาแบบนั้นสีแดงๆนะคะ เอามาผูกค่ะ ขอให้ ร่ำรวยนะคะ ขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปี ด้วยนะคะนี่ ก็พูดขอธรรมดาค่ะ เอาผูกติดไว้แบบนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ และสำหรับการรดน้ำนะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันด้วยนะคะ และสูตรที่เราใช้ประจำนะคะ ในการรดน้ำไม้มงคลอย่างกวักมรกตนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ที่เห็นเนี่ยเป็นนมจืดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้สามารถเอามาใช้ได้หมดนะคะ เราก็จะใช้นมจืดน้ำเนี่ยประมาณห้าลิตรนะคะหนึ่งถังแบบนี้นะคะ เราใส่นมจืดไปเลย เนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่แบบล้นๆไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยให้รากนะคะ เดินดีค่ะ นมนมเนี่ยก็จะช่วยบำรุงนะคะทำให้ใบสวยงามด้วยนะคะ อันนี้เราใส่ไปหนึ่งฝา แบบนี้ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาไปรดกันได้เลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าแตกยอดพรึบเลยค่ะ นี่อันนี้ก็คือต้นที่เราเคยชำใบชำหัวต่างๆนะคะชำใบชำกิ่งต่างๆ แล้วก็เนี่ยปลูกแบบ ให้เห็นหัวขึ้นมานะคะ ก็คือตอนนี้ตอนนี้ก็งามมากๆเลยค่ะ กับสูตรนี้นะคะเราก็จะรดเลยค่ะ อาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ รดไปเลยนะคะ และสำหรับเคล็ดลับการรดก็จะมีคาถานิดหน่อยสำหรับไม้มงคลที่เรารู้สึกว่าเราปลูกแล้ว แล้วให้โชคแก่เรานะคะ ก็คืออย่างต้นนี้นะคะเนี่ยต้นใหญ่ต้นนี้เวลาออกดอกทีอ่ะเรามีโชคทุกทีนะคะ เราก็จะมี คาถามาบอกกันนะคะสำหรับการรดน้ำค่ะเวลารดเนี่ยก็อย่าให้โดนดอกนะคะ ก็จะมีนะคะ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนารุตตโมมหาราภังสัพพสิทธิภวันตุเม สาธุสาธุสาธุ ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคาถานะคะใครที่ฟังไม่ทันเดี๋ยวดาวจะพิมพ์ไว้ให้ที่คำอธิบายนะคะ และสูตรนี้นะคะยังสามารถที่จะเอาไปใช้รดไม้มงคลอื่นๆได้ด้วยนะคะและนี่นะคะก็เป็นกวักมรกตที่บ้านเราค่ะออกดอกทีไรก็คือเราจะโชคดีทุกทีเลยนะคะก็แล้วแต่วิจารณญาณความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะอันนี้ก็คือดาวรู้สึกแบบนั้นค่ะเดือนนี้ก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการปลูกต้นไม้นำโชคของดาวเองนะคะกับการเลี้ยงกวักมรกตค่ะเวลาดูนะคะก็คือมีดอกเราก็จะโชคดีในเดือนนั้นนะคะหรือว่าเดือนไหนที่เราปลูกแล้วงามมากๆแบบนี้นะคะก็คือเหมือนว่าเออดวงเราดีเนาะปลูกต้นไม้อะไรก็งามก็คือเป็นความสุขทางใจด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะสวัสดีค่ะ